วันนี้ขอพาสายบุญไปปักหมุดเที่ยวเพชรบุรีกันที่วัดข่อย ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ไปขอพรโชคลาภ ชมความงดงามของพระธาตุฉิมพี พระเศรษฐีนวโกฏ ซึ่งเป็นพุทธสถานศิลป์หนึ่งเดียวในโลก อันมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใครกันค่ะ เป็นศาสนสถานที่มีความโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมที่งดงาม สร้างขึ้นโดยการนำศิลปะชั้นสูงของช่างสิบหมู่มาใช้ในการสร้างค่ะ ที่นี่จึงมีความงดงามที่อ่อนช้อยไม่เหมือนที่อื่น ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุทำให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นอยู่ที่ผนังของพระธาตุฉิมพลีนั้น อยู่ตรงผนังที่เต็มไปด้วยอักขระ เรียกว่ายันฉิมพลี ซึ่งออกแบบโดยพระวัชรวิทย์สิริปัญโย อดีตปลัดอำเภอบ้านลาด ที่เคยได้เห็นภาพยันตอนสมัยเป็นฆราวาส แล้วนำมาจินตนาการสร้างให้เป็นจริง มีความสูงจากฐานถึงยอดพระธาตุ ยี่สิบเจ็ด เมตร มีจำนวน สาม ชั้น รายล้อมด้วยรูปแกะสลักทั้งแบนนูนต่ำ นูนสูง ประดับอยู่ทั่วไป ตั้งแต่ซุ้มประตู ซุ้มหน้าต่าง และฝาผนัง ภายในพระธาตุชั้นที่หนึ่ง เมื่อเข้าไปด้านใน แหงนมองขึ้นไปด้านบน จะเป็นผนังทั้งสี่ด้านแกะสลักจากไม้สัก เป็นตัวอักขระขอมบท พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เหนือบริเวณพระประธาน รวมไปถึงยันพรหมสีหน้า และยันหงส์มหาเสน่ห์ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาสักการะบูชาค่ะ มีความเชื่อว่าหากได้มาสักการะจะมีโชคลาภและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ ภายในจะมีพระประธานสามองค์ คือ พระพุทธมิ่งมงคลทางด้านซ้าย พระพุทธเศรษฐีนวโกฏตรงกลาง พระศรีวลีมหาลาภร่มเย็นทางด้านขวา สำหรับชั้นที่สองมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ทิศ มีบันไดทางขึ้นอยู่ที่ด้านหลังของพระธาตุ ซึ่งชั้นนี้จะอนุญาตให้ขึ้นได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นค่ะ และชั้นที่สามเป็นชั้นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ชั้นนี้ไม่อนุญาตให้ฆราวาสขึ้นไป พระธาตุฉิมพีพระเศรษฐีนวโกฏนับเป็นอีกหนึ่งพุทธสถานที่งดงาม เปี่ยมด้วยคุณค่าทางศิลปะ รายละเอียดในแต่ละส่วนของพระธาตุล้วนแล้วแต่แฝงธรรมะอยู่ทั้งสิ้น สมกับเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆค่ะ